วิธีเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำ Colandas ยู เอฟ แบบ ห้า ขั้นตอน โดยทั่วไปอายุของไส้กรองน้ำจะอยู่ที่ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำต้นทางค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆ เมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนไส้กรองน้ำค่ะ หนึ่ง น้ำมีสีขุ่น มีกลิ่น หรือมีคุณภาพแตกต่างไปจากเดิมค่ะ สอง น้ำจากระบบกรองน้ำเบาลงจากที่เคยแรง สาม เมื่อไส้กรองครบอายุ หก เดือนค่ะ เพื่อคุณภาพการกรองน้ำที่สมบูรณ์ ควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ วิธีเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำ Colandas ยู เอฟ แบบ ห้า ขั้นตอน มีวิธีการดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ปิด T-way สามทางน้ำเข้าเครื่องกรองให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ สอง ถอดสายน้ำที่เข้าบริเวณกระบอกแรก และถอดสายน้ำออกบริเวณไส้กรอง Post Carbon ขั้นตอนที่ สาม ขันกระบอกด้วยที่ไขกระบอก หมุนกระบอกกรองทั้งสามกระบอกออก และล้างทำความสะอาดภายในกระบอกกรอง ขั้นตอนที่ สี่ นำไส้กรองที่ต้องการเปลี่ยน แกะพลาสติก แล้วใส่ลงไปโดยเรียงตามลำดับจากทางน้ำเข้าเครื่อง ขั้นตอนที่ ห้า เพื่อยืดอายุไส้กรองให้ใช้ได้นานขึ้น สามารถทำการล้างผงคาร์บอนได้โดยการเปิดวาล์วน้ำ เพื่อล้างไส้กรองใหม่ สาม อันด้านล่าง น้ำออกมาจะมีสีดำ ซึ่งเกิดจากไส้กรองคาร์บอนอันใหม่ ทำการล้าง สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าน้ำจะหายดำ ขั้นตอนที่ หก การเปลี่ยนไส้กรองขั้นที่ สี่ และ ห้า ถอดสายน้ำที่ต่อเดิมออกโดยการถอดกิฟล็อก กดใส่ล็อกลง ดึงสายน้ำออก ทำเหมือนกันทั้งสองไส้ หมุนข้อต่อ Speed Fit ออกจากไส้กรองแคปซูลอันเก่า จากนั้นนำ Speed Fit ใส่กลับไป โดยไส้กรองขั้นที่ สี่ คือ ไส้กรอง ยู เอฟ ของ Colandas ซึ่งสามารถกรองได้ละเอียดมากถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน จากนั้นถอดจุกสีฟ้าของไส้กรอง Post Carbon ทั้งสองด้าน นำ Speed Fit ใส่กลับไป หมุนให้แน่น และพยายามให้ข้อต่อตรงมุมเดิม จากนั้นต่อสายน้ำตามลำดับ ขั้นตอนที่ เจ็ด เมื่อเรียบร้อยแล้ว เปิด T-way สามทางให้น้ำเข้าเครื่อง ทำการล้างระบบก่อนหนึ่งรอบ โดยการเปิดน้ำทิ้งเพื่อทำการล้างไส้กรองก่อนใช้งานประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกว่าน้ำจะใส เรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการเปลี่ยนไส้กรองของเครื่องกรองน้ำ Colandas รุ่น ยู เอฟ แบบ ห้า ขั้นตอน อย่าลืมนะคะ บันทึกวันที่เปลี่ยนไส้กรองน้ำไว้เสมอ เพื่อง่ายต่อการจดจำและความสะดวกในการเปลี่ยนไส้กรองครั้งต่อไปค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ที่ Colandas Online Service ที่ คิว อาร์ Code หรือ Facebook ของ Colandas ค่ะ ดีกว่าเสมอเมื่อน้ำสะอาดด้วยเครื่องกรองน้ำ Colandas